สวัสดีครับก็มาพบกับช่างแหล่เซ็นเตอร์เช่นเคยนะครับผม เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการประกอบเครื่องเวฟ 110i กันนะครับ ว่าทำยังไงเราไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องใส่เพลาข้อเหวี่ยงเข้าไปนะครับ ใส่เพลาข้อเหวี่ยงเข้าไป ตัวนี้มันจะมีตัวดูดนะครับเราใช้ตัวดูดดูดเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วตามด้วยชุดเกียร์ครับ ใส่ชุดเกียร์เข้าไปครับแบบนี้ครับ ตามนี้นะครับ ใส่เข้าไปเลย ชโลมน้ำมันนิดหน่อยแล้วครับ แล้วก็ประกอบแกนขาสตาร์ทเข้าไปเลยนะครับ ตามด้วยสต็อปไฟเกียร์ครับ ใส่เข้าไปเลยครับผม ทาประเก็นเหลวให้ทั่วเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยปิดแข็งขันน็อตให้เรียบร้อยนะครับผม นี่ตามนี้เลยครับ ยึดน็อตให้เรียบร้อยครับ ยึดน็อตแล้วก็หมุนดูนะครับ มันลื่นหรือเปล่า ลำดับต่อไปก็ใส่ดาวเกียร์ครับ ใส่ดาวเกียร์เข้าไป ล็อกให้เรียบร้อยครับ ประแจ ใส่ขาเกียร์ครับ โอ้ยใส่ผิดรูครับ ต้องใส่รูนี้ครับ ใส่รูนึงนะครับ เมื่อกี้ผิดรูนะครับ นี่ใส่รูนี้นะครับ ใส่ให้เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ใส่สปริงกดดาวเกียร์ครับ นี่ครับ ใส่แบบนี้ครับ ขันน็อตให้แน่น แล้วก็เช็คระบบเกียร์ครับ เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์ว่างต้องวนกันได้นะครับ แล้วก็หมุนดูติดขัดอะไรหรือเปล่านะครับ ตามด้วยเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องครับ ปั๊มน้ำมันเครื่องใส่เข้าไปครับ ขันน็อตยึดให้เรียบร้อย ใส่กอง ตามด้วยตัวล็อกขาสตาร์ทครับ มีปินล็อกใส่ให้เรียบร้อยครับ โอเค test สตาร์ทดูนะครับ โอเค ต่อไปก็ใส่บูชลังคลัตช์ครับ ทั้งตัวหน้าตัวหลังครับ ตัวหน้าบางตัวหลังหนานะครับ แล้วก็ใส่คลัตช์ครับ นี่มันมีบูชตัวหนึ่งนะครับ ใส่เข้าไป คลัตช์ออโต้ก็บิดเฟืองซับเสียงให้เรียบร้อยครับ นี่ตอนใส่ แล้วก็ใส่พร้อมถาดน้ำมันเครื่องนะครับ ใส่พร้อมกันนะครับ 3 ตัว อย่าให้เฟืองซับเสียงหลุดนะครับ ถ้าหลุดก็บิดใหม่นะครับ ใส่พร้อมกันครับ ลงไปให้เรียบร้อยครับ พอลงมาแล้วก็หมุนหมุนหมุนดูครับ มันติดขัดอะไรหรือเปล่าครับ เราก็หมุนดูแล้วก็หยอดน้ำมันซะหน่อยครับโอเค ขันน็อต ถาดน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยครับ นี่ ใส่คลัตช์ออโต้แล้วก็ ใส่น็อตจับ หลังคลัตช์ทั้งสองตัวครับขันให้แน่นครับ นี่ครับ ประแจ ขันเข้าไปครับ ขันให้แน่นทั้งตัวหน้าตัวหลังนะครับ โอเคใส่ประเก็นแล้วก็ปิดฝาคลัตช์ ออโต้ครับ ใส่ลูกปืนกดคลัตช์ครับ ใส่แผ่นกดคลัตช์ครับ ให้เรียบร้อยนี่แบบนี้ครับใส่ประเก็นทากาวแล้วก็ปิดแข็งได้เลยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นฝั่งคลัตช์ครับผม อย่าลืมขันน็อตให้เรียบร้อยครับทุกตัวครับ ใส่ มันจะมีตัวสั้นตัวยาว เราก็เช็คดูครับ ถ้าน็อตมันปนๆกัน เสียบลงไปเลยครับไม่ต้องกลัวผิดครับ ถ้าตัวที่มันใช่มันจะเหลืออยู่ประมาณเกือบ1ข้อมือครับประมาณนี้ ขันเข้าไปให้เรียบร้อยครับ ปิดรูน้ำมันเครื่องนะครับให้เรียบร้อย ต่อไปก็เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปเลยนะครับเติมเข้าไปเกือบ1กระป๋องนะครับเพื่อที่จะเทสปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับ เติมเข้าไปเลยครับ เติมเกือบหมดนะครับ แล้วก็เราจะมาเช็คปั๊มน้ำมันเครื่องน้ำมันเครื่องจะออกตามรูนี่ครับ2รูเห็นไหมครับนี่โอเค ต่อไปก็ประกอบวาล์วนะครับใส่เปลี่ยนซีลหมวกวาล์วให้เรียบร้อยครับ เน้นของแท้นะครับซีลหมวกวาล์วไม่งั้นควันครับ ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยครับ แบบนี้ โอเคทั้งสองข้างทั้งไอดีไอเสียนะครับเปลี่ยนไปเลย ใส่วาล์วครับ หาอะไรรองหัวมันซะหน่อยครับ แล้วเราจะมาใส่สปริงวาล์วกันครับเอาด้านทีลงข้างล่างนะครับ เอาด้านที่มันห่างๆขึ้นข้างบน แบบนี้ครับแล้วเราก็มาใส่เล็บม้าครับใส่แบบนี้นะครับ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ใช้ถุงกดลงไปครับนี่แบบนี้มันจะเข้าแบบนี้เลยครับ ใส่เล็บม้าเข้าไปครับใส่เข้าไปเอาถุงพลาสติกรองแล้วก็เอาบล็อกหัวเทียนกดลงไปครับปึ๊บเข้าไหมไม่เข้าเอาไหมครับแบบนี้ครับปึ๊บเข้าไหมถ้ามันเข้าข้างเดียวแล้วมันไม่ออกก็ตีออกใหม่นะครับแล้วทำใหม่ครับเริ่มใหม่ เอาเข้าตรงๆครับปรากฏปึ๊บนี่แล้วมันก็จะได้ครับแบบนี้เลยครับโอเค ต่อไปก็ใส่แคมครับชโลมน้ำมันนิดหน่อยครับ ตามด้วยแคมใส่เข้าไปแบบนี้เลยครับ แล้วก็มาใส่กระเดื่องครับ กระเดื่องมันจะมีไอเสียมันจะมี ตัวลดตัวกดลดกำลังอัดนะครับนี่ใส่ดูดีถ้าไอดีมันจะไม่มีนะครับ อย่าหลงกันนะครับ ดูให้ดีครับ ชโลมน้ำมันแล้วก็ประกอบเข้าไปได้เลยครับ ประกอบเข้าไปแบบนี้โอเคหมุนหมุนให้รูมันจะมีรูน็อตล็อกนะครับใส่เข้าไปแล้วก็เคลียร์ดู น็อตเบอร์8ล็อกครับข้างบน นี่ตัวล็อกมันครับ ล็อกไว้ให้เรียบร้อยครับ ขันน็อตล็อกให้เรียบร้อยครับ ต่อไปก็ ล็อกแคมครับน็อตเบอร์10ครับล็อกเข้าไปครับหมุนให้แน่นเลยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับประกอบแหวนลูกสูบครับนี่ ขั้นตอนต่อไปใส่แหวนจักรก่อนนะครับ นี่ ใส่เข้าไป ให้ปากมันตรงกับ ไอเสียนะครับนี่แบบนี้ครับ แล้วก็ใส่แหวน กวาดน้ำมันตัวที่1ครับ ใส่เข้าไป ให้มันเยื้องออกฝั่งขวา ตัวที่2ให้มันเยื้องออกฝั่งซ้ายนะครับ ไม่ให้ปากมันตรงกันนะครับ แหวนกำลังอัดตัวที่2ครับตามเข้าไปครับ แล้วก็ แหวนกำลังอัดตัวที่1ครับ ใส่เข้าไปครับ แบบนี้โอ้ เอาตัวหนังสือขึ้นข้างบนนะครับมันจะมีตัวหนังสือขึ้นข้างบน แบบนี้ครับโอเคครับ ต่อไปก็มาประกอบ ฝั่งโซ่ราวลิ้นนะครับใส่ขากดเข้าไปก่อนครับขากดกับลูกยางกดโซ่ครับโซ่ราวลิ้น ใส่เข้าไปขันน็อตให้เรียบร้อยครับ ลองขยับดูมันขยับได้หรือเปล่าครับขันน็อตแล้วเนี่ยแบบนี้ครับเราก็ใส่กระบอก ตึงโซ่เข้าไปครับใส่สปริง ตามด้วยน็อต นี่ครับน็อตเบอร์14ครับมันจะมีแหวนรองอยู่ด้วยนะครับ ให้แน่นพอตึงมือครับ ต่อไปเราก็อัดน้ำมันเทสดูครับว่ากระบอกมันใช้ได้หรือเปล่าครับนี่ใส่เข้าไป แล้วก็กดดูครับกดดูดิ้นเปล่าครับ ถ้าไม่ดิ้นใช้ได้นะครับถ้าดิ้นน้ำมันออกนี่คือใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็คลายออกซะหน่อยครับแล้วก็ตามด้วยโซ่ครับใส่โซ่ราวลิ้นเข้าไปครับ ต่อไปก็ใส่ลูกสูบนะครับ หันอินขึ้นด้านบนนะครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่สลัก แล้วก็ปิดล็อกครับ ผ้าปิดไว้หน่อยครับ เผื่อกระเด็น ใส่ปิดล็อกครับ ตั้งปากแหวน ให้มันตรงเสานะครับ เสาสี่เสานะครับ ให้มันตรงแหวนละเสาครับ เราก็ใส่ ประกอบเข้าไปครับ แบบนี้ครับ ง่ายๆ ใส่โปรเกนให้เรียบร้อยครับ ใส่เข้าไปไม่ยากครับ อย่าลืมใส่บูท เสาด้วยนะครับ ใส่บูทเสา ประกอบแล้วก็ ดันเข้าไปครับ แล้วก็หมุนลูกสูบขึ้นมาข้างบนนะครับ หมุนขึ้นมาข้างบนเลยครับ หมุนขึ้นมาข้างบนสุดนะครับ จะได้ประกอบง่าย ใส่ลูกกลิ้งตัวกลางครับ ลูกกลิ้งโซ่ ใส่เข้าไป ขันน็อตให้เรียบร้อย น็อตตัวนี้จะมีแหวน รองนะครับ แหวนทองแดงกันรั่วซึมครับ ขันให้แน่นให้เรียบร้อยครับ อย่าไปเหลือไว้นะครับ เดี๋ยวลืมใส่ปลอกเสาเรียบร้อยครับ ทั้งบนทั้งล่าง ทาสแลก กันรั่วครับ ทาเข้าไป ทาให้ทั่วเลยครับ ใส่ปะเก็น เพื่อที่จะประกอบฝาวาล์วนะครับ อ้าวบาดมือแล้ว เดี๋ยวเราก็ทาสแลกอีกที่ฝาครับ นี่ ทาให้ทั่วเลยครับ ครับ สวมเข้าไปหาอะไรเกาะโซ่ขึ้นมาหน่อย ปั๊บ นี่ ขันน็อตเบอร์8 2ตัวครับ ข้างๆ ขันให้แน่นเลยนะครับ 2ตัว ต่อไปก็ยึดน็อตเสา4ตัวครับ ยึดเสารีบให้เรียบร้อยครับ ขันน็อตให้เรียบร้อยครับ อัดเข้าไปเลยครับ อัดเข้าไปให้เรียบร้อยแบบนี้ครับ ขันเข้าไป เช็คน็อตเบอร์8อีกทีครับ เพื่อความแน่ใจ แล้วก็อัดปอนซะหน่อยครับ อัดให้มันเท่ากันนะครับ อัดให้มันเท่ากันทั้ง4ตัวครับ ตั้ง mark โซ่นะครับ มันจะมีลูกศรชี้อยู่ครับ นี่ตั้ง ใส่โซ่เข้าไปครับ ให้มันตรง mark นะครับ แบบนี้ครับ มูเล่มันจะมี จุดชี้อยู่นะครับนี่ครับตัวนี้ครับแล้วก็ข้างหน้านี่ให้มันขนานกันครับเป็นเส้นขนานกันแล้วก็ตัวล็อกมันจะยื่นไปข้างหน้าครับแล้วก็ล็อกแคมให้เรียบร้อยครับ เอาให้แน่นนะครับ เอาให้แน่นนะครับไม่ใช่เอาให้ขาด เรียบร้อยครับ ต่อไปก็อัดน้ำมันกระบอกตัวดันโซ่นะครับ อัดเข้าไปแล้วครับ อัดให้เต็ม แล้วก็ขันน็อตครับตัวนี้ก็จะมีแหวนรองเหมือนกันนะครับ ดูดีๆนะครับ แหวนทองแดง เราก็กดเช็คดูครับถ้ามันใช้ได้มันจะไม่เด้งนะครับ ต่อไปก็ประกอบ เฟือง สตาร์ทครับเฟืองสตาร์ทมือ <coughs> ชโลมน้ำมันซะหน่อยครับลูกปืน แล้วก็ตามด้วยมูเล่ครับ อย่าลืมเช็คลูกปืน one way นะครับลูกปืนสตาร์ทนะครับอยู่ที่มูเล่ครับ ขันเข้าไปให้เรียบร้อยครับ ตามด้วยมอเตอร์สตาร์ทนะครับใส่เข้าไปแล้วครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ขันน็อตให้แน่นครับ ขันน็อตเรียบร้อยแล้วก็เรามาใส่เฟืองสะพานนะครับ เฟืองสะพานไดสตาร์ทนะครับ ใส่เข้าไปลองหมุนดูซะหน่อยครับนี่เป็นไงบ้าง โอเคเรียบร้อยใส่ประเก็นแล้วก็ปิดฝาเลยครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ตรงนี้ครับ ยึดน็อตให้เรียบร้อยครับ โอเค ต่อไปก็ตั้งวาล์วซะหน่อยครับนี่ ตั้งวาล์ว ตัวนี้มันได้แล้วครับตั้งมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็ใส่ประเก็นแล้วก็ปิดฝาเลยครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่การประกอบเครื่อง ไม่ยากอย่างที่คิดครับ เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากที่รับชมพอจะทำได้ไหมครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีอะไรจะลงให้ดูเรื่อยๆครับ หรือมีอะไรสอบถามได้นะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยครับ สวัสดีครับผม